รู้ว่าเป็นดอกไม้แต่ไม่รู้ว่าเป็นดอกแต่ไม่ใช่ดอกกุหลาบไม่ใช่ดอกดาวเรือง คนเขียนยังไม่รู้ว่าดอกอะไร แต่รู้ว่าเป็นดอกไม้นะเอ๊ะก็เข้าท่าดีก็เลย พยายามวาดรูปแบบนี้นะครับ ที่สำคัญก็คือใช้ความเป็นนักเขียนเรื่องสั้น ก่อนจะเขียนรูปแต่ละรูปเนี่ย ก็คิดเหมือนวางพล็อตเหมือนกับเขียนเรื่องสั้น จะจินตนาการทะเล ภูเขา เรือ จินตนาการไปเรื่อยๆ แล้วเราก็วาดตามที่เราจินตนาการ เนี่ยนึกถึงดอกไม้เราก็จินตนาการเรื่องดอกไม้เรื่องอะไรไปแล้วก็วาด ที่เห็นนะที่ดูอยู่เนี่ยมาจากจินตนาการเหมือนการเขียนเรื่องสั้น ไม่ได้ออกไปนั่งเขียนนะ คนอื่นเนี่ยก็จะออกไปนั่งเขียนรูป แต่ตัวเองอายุมากแล้ว คือไม่นั่งลงเป็นลมบางทียิ่งตอนนี้หน้าร้อนไม่ได้เขียนบนโต๊ะ นั่งเขียนบนโต๊ะวันละ2-3 รูปเขียนเยอะเขียนทุกวัน
ผมแต่แรกผมว่าอาจารย์ถวัลย์เวอร์ คือเมื่อก่อนเวลาผมปฏิบัติธรรมใหม่ๆนะปี 40 ผมเพิ่งปฏิบัติมาได้ 4-5 ปีผมเรียกการปฏิบัติธรรมคือต้องไปนั่งสมาธินะจิตมันมาเชื่อมโยง เห็นโน่นเห็นนี่ซึ่งจริงๆผมผ่านประสบการณ์แบบนั้นผมคิดว่าสมาธิที่แท้จริงมันต้องแบบนี้สิว่านั่งนั่งแล้วมันระเบิดไปไม่ต้องหลุดพ้นไม่ต้องเกิดความจริงก็จะผิดหมดนะ จะหลุดพ้นเนี่ยมันอยู่ที่สติพอจิตมันมาพิจารณา ทุกสรรพสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันปล่อย เพราะฉะนั้น อาจารย์ถวัลย์เนี่ยสอนเรื่องนี้ว่าตอนวาดตอนสะบัดพู่กันเนี่ยนะมันคือการปฏิบัติธรรมมันลึกซึ้ง ผมก็ว่าอาจารย์เวอร์อันนี้ต้องกราบนะอาจารย์ถวัลย์ก็ ท่านตายไปแล้วนะครับแต่บางทีเราต้องโง่ก่อนกว่าที่เราจะเข้าใจมาถึงทุกวันเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าเนี่ยงานศิลปะของพี่ไมตรีเนี่ยนะครับ มันเป็นนามธรรมผมเรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะ abstract เนี่ยนะฮะผมเนี่ยเขียนทั้งแบบนี้ผมเขียนภาพเหมือนผมเขียนเหมือนไม่เหมือนเขียนรูปลูกสาวเขียนรูปบ้านมุมบ้านอะไรผมก็เขียนของผมไปเรื่อย แต่เวลาเขียนแล้วแบบนั้นแหละครับมือมันอยู่ที่ปลายพู่กัน มันไปเรื่อยมันไม่ได้คิดเหมือนเล่นกีตาร์ นั่งเล่นแล้วมือมันก็อยู่ที่ปลายนิ้วที่กีตาร์ร้องเพลงมันเป็นห้วงเวลาแห่งความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นงานเหล่านี้นะคุณค่านะมันไม่ได้อยู่ที่ภาพเขียนมันอยู่ที่หัวใจที่ใส่เข้าไปนะครับและเป็นหัวใจที่ผมเรียนได้ว่ามันลึกซึ้งนะครับมันมาจากสิ่งที่เรียกข้างในที่เรียกว่าสตินะครับซึ่งมันจะทำให้ ถ้าผู้รับนะคนที่มาดูภาพนะครับเข้าใจในสิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็น คุณค่าของภาพคุณค่าของ ไม่รู้จะเรียกท่านว่าเป็นนักเขียนหรืออะไรในฐานะเป็นคนนครด้วยกันพี่ไมตรีเนี่ยเป็นเขาเรียกไงไอดอล คือ เราเป็นนักข่าวแต่อยากเป็นนักเขียน นะ แต่เขียนนิยายไม่ได้นะครับก็เขียนได้นะเขียนข่าวมั่งเขียนบรรยายโน่นนี่นั่นไปนะครับ แต่รู้จักชื่อมานานนะรู้จักท่านมานานจนวันท่านติดต่อมาเนี่ยนะครับว่า ให้ไปเปิดผมโอ้โห ผม ไม่กล้าแหละแต่ว่าท่านบอกมาที่คุณสายันไปเปิดงานหน่อยนะที่ ศูนย์วัฒนธรรมนั้นก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่คนนครบ้านเดียวกันรุ่นพี่นะครับมีมิตรจิตมานะครับเพราะฉะนั้นที่นี่นะครับ ความจริงห้องเนี่ยมันจัดไว้เพื่องานแบบนี้อยู่แล้ว มันจัดไว้เพื่อเป็นงาน ฝั่งโน้นเนี่ยที่เราไปนั่งดื่มกาแฟกันเนี่ยนะครับเป็น ที่ เสวนาแต่นี่ก็จะเป็นดูภาพแล้วนี่ ลูกดร.เวทินเป็นคนทำนะแต่ผมเป็นคนออกแบบนี่สาม มหาราชนะครับ นะสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชสวยไหมครับนี่พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพ่อร.5นะแต่เราออกแบบให้ทรงม้าหมดและใช้แสงเงา ตัดเข้าไปนะนี่ก็ งานศิลปะเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่สนใจงานศิลปะนะครับและชอบผลงานของพี่ไมตรีนะครับก็เชิญที่อาคารชื่นฤทัยในธรรมนะครับตั้งอยู่ที่ ผมก็เรียกไม่ถูกแยกอะไรนะ
ติวานนท์ค่ะแยกติวานนท์
แยกติวานนท์ติดกับบิ๊กซีนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้ มาได้เลยท่านก็จะได้อิ่มเอมใจกับภาพเขียนนะครับซึ่ง มันอยู่บนพื้นฐานธรรมะแน่ นะครับเพราะคนเขียนเนี่ย เป็นมะเร็งที่ดูที่ ร่างกายมันปรับสมดุลพอทำสติที่เขาบอกว่าเวลาปฏิบัติธรรมแล้วโรคภัยไข้เจ็บมันจะหายพี่ไมตรีปฏิบัติธรรมโดยไม่รู้ตัวว่าปฏิบัติธรรมมา 20 ปีแล้วด้วยการเขียนรูปนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาแสดงที่นี่แล้วขอบคุณแขกทุกท่านนะถ้ายังไม่กลับเราก็ไปนั่งดื่มน้ำชากันฝั่งโน้นต่อนะครับหรือจะเดินชมรูปก็ขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะ